สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบดู CCTV ผ่านนะครับแท็บเล็ตพร้อมระบบควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านแท็บเล็ต Application นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับส่วนแรกก็คือในส่วนของตัว ดี วี อาร์ นะครับที่จะทำหน้าที่นะครับในการ stream ไฟล์ภาพนะครับไปยังนะครับเราเตอร์นะครับที่เราเสียบอยู่กับในระบบนะครับ ซึ่งก็จะทำหน้าที่นะครับนำภาพจากกล้องวงจรปิดทั้ง สอง ตัวหรือว่า CCTV เนี่ยนะครับสามารถนะครับทำให้ดูบนอุปกรณ์ประเภทแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือได้นะครับสำหรับแท็บเล็ตนะครับที่เรานำมาทดสอบนะครับจะเป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าตัวแอปของเราเนี่ย นะครับได้กำหนดไว้นะครับทำงานอยู่ที่ประมาณหน้าจอ สี่จุดห้า นิ้วเป็นต้นไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนะครับเล็กกว่านั้นก็อาจจะดูภาพได้ไม่ชัดเจนนะครับ เรามาอธิบายในส่วนของตัว Application กันก่อนนะครับสำหรับตัว Application ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวแรกครับก็คือในส่วนของหน้าจอเอาไว้สำหรับในการดู CCTV นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเอาไว้สำหรับในการใส่นะครับหมายเลข ไอ พี address ของเครื่องที่จะทำหน้าที่ในการ stream ไฟล์ภาพ ในที่นี้นะครับเราเรียกว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับในการ control เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่า Application ตัวนี้นะครับที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ สามารถที่จะดูนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดได้ สองถึงสี่ ตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับตัว ดี วี อาร์ แล้วนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะนะครับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยการเปิดหรือปิดนะครับที่ต่อพ่วงอยู่กับตัวเราเตอร์ได้อีกด้วยนะครับสำหรับ ตัวเครื่องควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะทำงานโดยใช้บอร์ด Arduino Uno นะครับ ร่วมกับ Ethernet Shield อี เอ็น ซี ยี่สิบแปด เจ หกสิบ นะครับ ต่อแบบ ที ซี พี ไอ พี ผ่านสายแลนนะครับ ซึ่งตัวสายแลนตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อไปยัง เราเตอร์นะครับที่เราได้ซื้อมาหรือว่านำมาใช้งานนะครับ ซึ่ง ไอ พี สำหรับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่า ดอท หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งฉะนั้นเนี่ยการใช้งานกับเราเตอร์นะครับ ก็ต้องมีระบบนะครับวงแลนที่เป็นวงเดียวกันด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานได้ก็คืออยู่ที่นะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับตัวที่จะทำหน้าที่ในการเปิดหรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในที่นี้นะครับเราใช้รีเลย์ สี่ Channel นะครับ เนื่องจากว่าสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะครับ สี่ ตัวนั่นเองนะครับ สำหรับส่วนที่สองนะครับใหญ่ๆเลยก็คือส่วนของ ดี วี อาร์ นะครับสำหรับตัว ดี วี อาร์ ตัวนี้ของเรานะครับ ก็จะต่อ กับตัวกล้อง CCTV นะครับ อันนี้เป็น CCTV แบบกันน้ำนะครับ แบบ สอง ตัวนะครับ แต่ว่าตัว ดี วี อาร์ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะต่อกับกล้อง CCTV ได้ทั้งหมดประมาณ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็สามารถดูภาพได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ เราใช้อยู่แค่ประมาณ สอง ตัวนะครับ สำหรับสายสัญญาณในส่วนของ ดี วี อาร์ ของเรานะครับ ก็จะมีสายสัญญาณในส่วนของกล้อง CCTV in นะครับ ก็คือเป็น สอง Input ตัวนี้นะครับ ก็คือต่ออยู่กับ ส่วนของกล้อง CCTV สีขาว สอง ตัวนี้นะครับ กับตัวสัญญาณนะครับ เอ วี out ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อเข้าสู่นะครับสายไฟแล้วก็เข้าสู่บอร์ดนะครับ ในการแปลงสัญญาณ เอ วี ให้เป็น ยู เอส บี เพื่อเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการ stream ภาพให้สามารถดูบน local นะครับ หรือว่าดูบนอินเทอร์เน็ตก็ได้ผ่านแอปโทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบ Android นั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับเราเรียกว่าตัว EasyCap นั่นเองนะครับ ซึ่ง EasyCap ของเรานะครับจะต่อเป็น ยู เอส บี นะครับเข้าไปยังส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับสำหรับผลของการต่อนะครับ ดูตรงหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของภาพนะครับที่ถูกจับมาจากกล้องนะครับ CCTV ของเรานะครับ เราลอง นะครับโบกมือดูนะครับ ก็จะเห็น นะครับว่า มีการตอบสนองที่เป็นภาพเกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้คือกล้องแนวนอนนะครับ แล้วก็อีกกล้องตัวหนึ่งก็คือกล้องแนวตั้งนะครับ ที่เราวางกันคนละแนว ก็สามารถที่จะนะครับสื่อสารกันได้สำหรับตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่เป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจาก EasyCap ซึ่ง EasyCap ก็จะรับสัญญาณจาก ดี วี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการ stream ภาพให้เป็นระบบ ไอ พี เพื่อที่จะให้ Application ที่รันบนมือถือในระบบ Android ของเรา สามารถดึงภาพขึ้นมาดูได้ในระบบ stream นั่นเองนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้เราก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า YawCam นะครับตัวนี้ ซึ่ง YawCam ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับเซตค่า ขนาดของหน้าจอได้นะ เหมาะไว้สำหรับในการใช้นะครับโทรศัพท์มือถือที่มีขนาดหน้าจอต่างๆกันนะครับ ในขณะที่เรานะครับลง driver ในส่วนของ EasyCap แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดโปรแกรมมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยละกันเนาะ อ่า โอเค อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเรานะครับได้ลง driver ในส่วนของ EasyCap เรียบร้อยนะครับ ต่อกับ ยู เอส บี นะครับสำหรับสาย เอ วี ที่เราใช้นะก็คือสายเส้นสีเหลืองนะครับ ตรงส่วนนี้ ต่ออยู่กับ Output ของตัว ดี วี อาร์ นะครับที่เป็น นะครับ เอ วี out หรือว่า Video out นั่นเองนะครับ ส่วนพอร์ตตัวนี้คือขา Input ของตัวกล้อง CCTV นะครับ ก็คือจากกล้อง CCTV นะครับ มาต่อเข้ากับ Input ของ ดี วี อาร์ สอง ตัวนี้ก็คือ Channel หนึ่ง Channel สอง เนาะ แล้วก็ขา เอ วี ของมันนะครับก็จะมีสัญญาณวิดีโอออกมานะครับ นั้นวิดีโอก็จะถูกส่งเข้ามาสู่ EasyCap ผ่าน ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ต่อเข้าคอมเซิร์ฟเวอร์ของเรา ในตัวคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ อาจจะเป็นคอมเล็กๆก็ได้นะครับ หรือเป็นโน้ตบุ๊กไม่ต้องแรงมากก็ได้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็เรียก YawCam ขึ้นมานะครับ รอสักครู่ ถ้าเกิดให้อัปเดตอะไรก็ no ไปก่อนนะครับปึ๊บอ่า เมื่อมันสามารถที่จะหา driver ในส่วนของตัว Easy Capture นะครับ มันก็จะปรากฏภาพที่เห็นจากตัว CCTV ที่กำลังต่ออยู่กับ ดี วี อาร์ ได้ชัดเจนตรงส่วนนี้นะครับ และมันก็จะมีกรอบที่ สอง ก็คือกรอบของตัว Control นะครับ เราสามารถที่จะให้มัน stream ภาพออกทาง local ได้ก็คือคลิกที่ enable ตัวนี้นะครับ หรือเราจะทำการ setting นะครับ ขนาดของหน้าจอโดยการเข้าไปที่นะครับ edit setting แล้วก็ไปที่ stream นะครับ แล้วก็เลือกขนาดของภาพตรงนี้นะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบคูณสองร้อยสี่สิบ ถ้าเกิดยิ่งเลือกมากนะครับ หรือว่าค่า image quality หรือว่าความคมชัดมากเนี่ย ก็จะทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำงานหนักขึ้นนะครับนั้นเราเราเลือกอยู่ที่ประมาณกลางๆเนาะนะครับ ส่วน stream type ก็เลือกเป็น JavaScript ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยก็ disable ใหม่แล้วก็ enable ใหม่นะครับ ในส่วนของ stream ตัวนี้นะครับแล้วก็ enable ใหม่นะครับ ถึงแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานผ่านตัว Application ที่รันบนระบบ Android ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ ว่าสามารถที่จะควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกับดู CCTV สอง Channel ได้พร้อมกันหรือเปล่านะครับสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาตรงส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับ ที่เรานะครับทำการทดสอบสักครู่นะครับ เมื่อเราเรียก Application ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็บรรทัดแรกนะครับ แล้วก็ใส่ที่ตัว ไอ พี ซี ซี ที วี นะครับ ซึ่งเป็นนะครับ edit text ก็คือในนี้ในที่นี้ครับผมก็คือ ไอ พี ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม นะครับ ซึ่ง ไอ พี ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะจับกับตัวเราเตอร์นะครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เรียกที่นะครับ connect CCTV นะครับรอสักครู่นะครับเรียกใหม่นะครับ ก็คือชื่อ Application ของเราก็คือ CCTV Smart Life นะครับ ตรงนี้ ก็ใส่ ไอ พี address เข้าไปในที่นี้คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง ดอท สาม นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ connect CCTV นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าโอเคครับ ตรงส่วนนี้ เราก็สามารถที่จะดูในส่วนของกล้องวงจรปิดได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้ layout มันอาจจะยังไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเรา create ตัวโปรเจกต์หรือตัวแอปตัวนี้นะครับ ให้สามารถใช้กับตัวโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราลองทดลองโบกมือนะครับ นะฮะเข้าหน้ากล้องเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวที่อยู่บนหน้าจอของตัวแท็บเล็ตเราได้นะครับ นะครับ เราอาจจะปรับให้มันตรงนิดนึง และในส่วนของตัว Control นะครับ ที่เราจะสามารถควบคุมนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เรามาตั้งมาใกล้ๆแล้วกันนะโอเค ครับอ่าอันนี้คือการโบกกล้องที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กล้องนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับ จะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะ ดูภาพนะครับที่เป็น stream วิดีโอผ่านตัว Application ของเราได้นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ เราก็จะทำลองอควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผ่านปุ่ม Control ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จากตรงนี้นะครับจะเป็น toggle อ่า button toggle นะครับ toggle button เอาไว้สำหรับในการกด กดครั้งหนึ่งอาจจะปิดนะถ้ากดกดอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นอ่าก็จะเป็นเปิดนะครับ อันนี้คืออยู่สถานะทั้ง สี่ ปุ่มเนี่ย ก็ยังอยู่ในสถานะที่เป็นปิดอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ อ่าถ้าเรากดครั้งหนึ่งนะครับ จากปิดก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นเปิดนะครับ และดวงไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ เราลองอันที่ สอง บ้างนะครับ จากปิดนะครับ อ่าก็จะกลายเป็นเปิดนะครับ แอล อี ดี ดวงที่ สอง ก็ติดขึ้นมา ถ้าเราลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันแรกนะครับ จากเปิดก็จะกลายเป็นปิด อ่านะครับ พร้อมกับมีตัวทาออสปรากฏขึ้นมาให้ให้เราสามารถรู้ว่าเรากดปุ่มอะไรอยู่นะครับ อันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะปิดไปแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ ลองปุ่มที่ สาม บ้างนะครับ จากปิดนะครับ อ่า ก็จะกลายเป็นเปิดนะครับ อันนี้สาม ลองอันที่สี่บ้างนะครับ อ่า ก็จะติดแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ เราก็สามารถที่จะดูนะครับ ภาพเคลื่อนไหวแบบ Real Time ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ผ่านตัว Application บนมือถือพร้อมที่จะพร้อมกับนะครับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่อพ่วงอยู่ได้ทั้งหมด สี่ Channel นั่นเองนะครับ ครับ สำหรับตัวนะครับตัว control ของเรานะครับ ก็จะต่อเข้ากับในส่วนของเราเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่ในในการเป็น access point เพื่อนะครับกระจายสัญญาณกับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของเราอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะต่อเข้ากับเราเตอร์ตัวนั้นนะครับ เป็นตัวเดิมสรุปว่าเราเตอร์ที่เรามีเนี่ยจับอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวหนึ่งที่เป็น ที ซี พี ไอ พี กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น ที ซี พี ไอ พี ไว้สำหรับในการ stream ภาพนะครับ อีกเครื่องหนึ่งเช่นกันนะครับทำให้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้สามารถนะครับ access หรือเข้าถึงระบบควบคุมใน สอง ส่วนนี้ได้ก็คือในส่วนของการนะครับดูวิดีโอและควบคุมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงส่วนนี้ได้เช่นกันนะครับ นะฮะ แท็บเล็ตดับไปแล้ว <laughs> แบตหมดหรือเปล่า อ๋อไม่ได้ล็อกหน้าจอนะครับ นะครับ ตรงส่วนนี้ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบนะครับดูกล้อง CCTV ผ่าน Application โทรศัพท์มือถือระบบ Android พร้อมกับนะควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า สี่ Channel แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ